สวัสดีครับ วันนี้พบกับกิจอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นกิจต้องขออภัยนะครับในการใส่แม็กนะครับในการอัดวิดีโอนะครับผมก็สำหรับวันนี้กิจจะพาไปรับชม Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในวิดีโอกันได้เลยนะครับผม ดีครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้กิจจะมารีวิวตัว Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ เป็นตัวแฮชแบ็กเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ กระจังหน้าออกแบบใหม่นะครับ ให้ความสวยงามนะครับดุดันนะครับ เป็นทรงพิเศษเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับของเราเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ นี่ครับดูแลรักษาง่ายนะครับ ออกแบบดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมครับส่วนล้อนะครับจะเป็นล้อขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ ลายพิเศษเลยนะครับ เอกลักษณ์ของแม็กโตโยต้าของเราเลยนะครับครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับ เพื่อให้ความปลอดภัยเวลาเลี้ยวนะครับ ไฟจะติดตรงด้านข้างให้คนข้างหน้าได้เห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบกันเลยนะครับ ครับผมสำหรับข้างหลังนะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ ให้ความประหยัดนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ ส่วนท้ายเป็นเอกลักษณ์ของ Yaris เลยนะครับผม ตัวนี้พิเศษเลยนะครับ เป็นตัวสปอร์ต มีกล้องมองหลังเวลาถอยหลังอยู่ด้านหลังนะครับ เนี่ย ให้ความปลอดภัยเวลาถอยหลังนะครับครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับ มีแผนนะครับ ที่จะออกรถนะครับผมตอนนี้ทาง โตโยต้า เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดได้ด้านล่างเลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับผม อยากรู้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับรถตัวไหน ยินดีเป็นที่ปรึกษาให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นใบอีโก้นะครับ ใบอ่ารับรองนะครับ อัตราการกินน้ำมันตัวนี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะครับผมให้ความประหยัดเป็นเครื่องยนต์ พันสองร้อย ระบบความปลอดภัยเราจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับ Yaris คันนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับผม ระบบช่วยการควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี นะครับ แล้วก็ระบบ ช่วยออกตัวทางลาดชันนะครับ เอส เอ ซี นะครับนี้จัดเต็มแน่นอนนะครับผม ราคาก็อยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในเลย อ่า ตัวนี้นะครับจะเป็นจอแบบจอ ดี วี ดี นะครับ สามารถบลูทูธ นะครับ ฟังเพลงจากมือถือได้นะครับ แล้วก็แอร์จะเป็นแบบ ดิจิตอลเลยนะครับ แล้วก็ อ่า เกียร์เป็นแบบขั้นบันได นะครับ อืมครับเป็นตัวสปอร์ตนะครับ มีตัวควบคุมเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยนะครับ โหมดนะครับ ซอสในการเปลี่ยนโหมดแต่ละโหมด เช่น ต้องการฟัง เอฟ เอ็ม ซี ดี นะครับ หรือบลูทูธเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยคำว่าโหมดครับ เนี่ยครับผม แล้วก็มีปุ่มรับ มือถือนะครับ อยู่ฝั่งขวามือ แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นแบบนี้ นะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับด้วยไฟฟ้าหมดเลยทั้งสองข้าง ครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ มีแผนที่จะออกรถจริงๆนะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับรายละเอียดรถนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษ ช่วงนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นรองรับ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ นะครับ จะได้ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ จะใช้เงินน้อยออกรถของเรามีให้นะครับ ลองสอบถามกันก่อนได้นะครับ ขอบคุณ ลูกค้านะครับ หรือพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสที่ได้ดูแลกันก็ยินดีให้ข้อมูลนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ